สวัสดีครับ และนี่คือ เรื่องเล่าสองโลก วันนี้เราก็ จะหยิบยกประเด็นคำถามหนึ่งคำถามที่ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ถามมานะครับ เราจะตอบคำถามนี้ด้วยกันนะครับ ว่า ผมมีประสบการณ์ ตรงนะครับก็เลยจะมาบอกให้แต่ว่ารายละเอียดต่างๆในคำถามนี้เราคงจะ บอกมากไม่ได้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของ การสักน้ำมัน และการสักแบบลงอักขระอาคมอะไรประมาณนี้นะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างแล้วก็ห้ามอะไรบ้างนะครับ คือ ประเด็นแรกเลยที่เราจะมาตอบนะครับ ในสมัยโบราณนะครับก็จะมีการสักอักขระเลขยันต์ลงอาคมกัน เล่นของ เสกคาถาเป่านู่นเป่านี่กันแล้วก็รวมถึงการสักน้ำมันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าในปัจจุบันก็ยังมีคนที่นิยมการสักอักขระเลขยันต์ลงอาคมหรือสักน้ำมันกันอยู่นะครับ โดยตรงเนี่ยทางบ้านผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คุณท่านคุณท่านปูคุณปูหรือจะเป็นคุณตาหรือจะเป็นอ่า อ่าคุณป้าหรือจะเป็นใครในบ้านเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสักนะครับแล้วก็ จะสักแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอักขระอาคมแล้วก็มีเขาเรียกว่าอ่า เก้าอะไรเก้ายอดอ่ายันเก้ายอดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีพวกอาคมต่างๆนะครับก็จะสักกันเต็มตัวเลยโอ้โหแบบเหมือนยากุซ่าเลยยากุซ่าเมืองไทย ที่จะมีอักขระเลขยันต์อาคมเต็มตัวไปหมดเลยนะครับแล้วก็ จะ บางคนก็จะสักแค่แค่ช่วงประมาณนี้ในตัวนะครับเวลาเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้เราก็จะไม่เห็นเลยหรือบางคนก็จะสัก ทั่วเลยทั้งมาถึงคอเลยก็มีแต่ว่าเป็นอ่าเป็นอักขระอาคมทั้งนั้นเลยนะ ก็มีที่ขาด้วยมีที่อะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับหลังทั้งตัวเพียบนะครับ ทีนี้ว่าเรื่องของการสักเนี่ยที่ผมจะมาตอบคำถามพี่เขาเนี่ยนะครับก็คือว่าสิ่งที่จะมาตอบก็คือ ส่วนเอาส่วนที่ผมรู้นะอ่าส่วนที่ผมไม่รู้ผมก็จะขอให้ไปศึกษากันเอาเองก็แล้วกันนะครับส่วนแต่อ่าส่วนที่ผมรู้ก็คือว่า เกิดขึ้นในตอนที่ผมยังอยู่ในท้องนะครับ แล้วก็ อ่าคุณหม่าม้าเนี่ยก็ไปตามเพื่อนฝูงเขาอะนะครับ แล้วเขาก็ อ่ามีเขาเรียกว่าสำนักสักยันต์นะครับ เขาเรียกว่าสำนักสักยันต์ไม่ใช่สำนักทรงนะ เป็นสำนักสักยันต์ก็จะมีอาจารย์ที่มีวิชาอาคมนะครับ หม่าม้าเขาก็ตามเพื่อนๆเขาไปอ่าผมก็อยู่ในท้องก็ได้ได้มีโอกาสไปด้วย โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนั้น เสร็จแล้วเนี่ย หม่าม้าก็อ่าไปสัก นะครับ โดยที่ว่ารู้ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาอาจารย์ท่านนี้แล้วว่าของจริงแน่นอนมีข้อห้ามอะไรบ้างคุยกันก่อนแล้วก่อนที่จะสัก แล้วก็ อ่าได้สัก เกี่ยวกับเรื่องสาลิกาลิ้นทองนะครับเขาจะเรียกว่าสาลิกาลิ้นทองสักน้ำมันนะครับ อ่าก็เป็นการสักน้ำมัน เสร็จแล้วเนี่ย ถ้ารายละเอียดไม่ผิดเนี่ยก็คือว่าไม่แน่ใจว่าสักด้านหลังด้วยหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสักที่ที่อ่าสาลิกาลิ้นทองเนี่ยแน่นอนอันเนี้ยสักแน่นอน แล้วก็เพื่อนๆเขาก็สักกัน อาจจะสักสีลงยันอะไรเราก็ไม่รู้แหละแต่ว่าหม่าม้าสักเป็นน้ำมันสักน้ำมันนะครับซึ่งจะไม่มีใครเห็นนะครับนอกจากคนที่มีอาคมหรือคนที่มีของดีมีอ่าสัมผัสที่หกจะรู้ว่าคนนี้ ได้มีการสักอักขระ ด้วย การสักน้ำมันมาครับ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าอะไรผมอยู่ในท้องเขา ผมอยู่ตรงนี้ ในท้องเขาตอนที่เขาไปสักนะครับแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับเราก็ยังเป็นวุ้นเบบีเขาเรียกว่าวุ้นเบบีอยู่ในท้องของคุณแม่เรา ทีนี้เขาก็ไปสักก็ไม่ใช่ว่าฮิตหรืออะไรแต่ว่าอ่าไปสักเพราะว่าศึกษาแล้วว่า เพื่อนๆศึกษากันแล้วอาจารย์คนนี้เป็นยังไงอ่ะเขาว่าเก่งดีแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องค้าขายเรื่องอ่าการทำมาหากินการเจรจาการพูดที่ดีนะครับแล้วก็ ข้อห้ามเนี่ยก็คือว่าก่อนที่คุณจะสักเนี่ยคุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนอันดับแรกเลยว่าคุณเป็นคนปากจัดไหม ตืดๆห้ามเด็ดขาดนี่คือข้อห้ามแรกเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนปากจัดอย่าไปสักเพราะคุณอาจจะเผลอแช่งเผลอด่า ได้นะครับเพราะว่าคนที่สักสาลิกาลิ้นทอง เขาจะห้ามเป็นคนปากจัดเด็ดขาดเพราะว่าคุณอาจจะไปด่าพ่อล่อแม่ใครคุณอาจจะไปแช่งไปด่าเขาด้วยอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ข้อแรกหม่าม้าผ่านเพราะว่าหม่าม้าเป็นคนไม่พูดคำหยาบนะครับคุณแม่ผมไม่พูดคำหยาบ ก็ผ่านแหละ อ่ะข้อต่อมาข้อที่สองคุณเป็นคนสกปรกไหมคือเป็นคน ที่ชอบ อ่า คายเสมหะถุยน้ำลายแบบทั่วไปไหม อันนี้ก็คือข้อห้ามที่สองอีกนะครับ หม่าม้าไม่เป็นคนแบบนั้น จะเป็นคนที่จะเข้าห้องน้ำ แล้วก็ถุยน้ำลายหรือว่าทำอะไรความสะอาดเกี่ยวกับเรื่องของการคายเสมหะก็จะใส่ถุงหรืออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งว่าข้อห้ามนี้มันหมายถึงการว่าถุยน้ำลายลงพระแม่ธรณีนะครับห้ามเด็ดขาด เช็คและว่าตัวเองไม่เป็นคนแบบนั้นอ่ะผ่านข้อสองแหละ มาม่าก็เลย ปรึกษาเพื่อนเพื่อนละอ่ะแล้วก็ปรึกษากับครูบาอาจารย์ว่า อ่าจะสักอย่างไรแบบไหนต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างอ่ะข้อห้ามผ่านหมดทีนี้ก็เลยสักสาลิกา สักสาลิกาลิ้นทองเขาเรียกว่างั้นแล้วก็แปะสาลิกาลิ้นทองก็แปะอ่า ทองคำเปลวที่ลิ้นแล้วก็มีการลงลงอักขระ อ่าไม่แน่ใจว่าที่หน้าผากหรือเปล่าแล้วก็แล้วก็แปะปุ๊บเนี่ยคือมันเป็นเรื่องเรื่องแปลกๆถ้ามองในวิทยาศาสตร์มันก็คงแปลกๆดีถ้าเรามองในเรื่องของอีกมุมหนึ่งมันก็ก็แปลกๆดีอีกเหมือนกันตรงที่ว่า จริงๆแล้วมันต้องขยี้พอแปะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องขยี้แล้วมันทองคำเปลวมันจะหายไปแต่อันเนี้ยคือเขาแปะปุ๊บเนี่ยปุ๊บแล้วมันวาร์ป พอเขาดึงดึงแบบมันแปะอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอดึงออกมาปุ๊บเนี่ย มันเห็นเห็นว่าวาร์ปหายไป โดยที่ว่าไม่ได้ขยี้อะไรใดๆทั้งสิ้นก็วาร์ปหายไปก็เป็นเรื่องแปลกๆนะครับก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเป็นนิทานละกัน แล้วก็ลิ้น อ่าผมผมมองนี้ที่ลิ้นเนี่ยถ้ามันวาร์ปไปผมมองไม่ว่าไม่แปลกเพราะว่ามันโดนน้ำนะครับแล้วก็เป็นทองคำเปลวบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าโดนน้ำเนี่ย มีปฏิกิริยาแน่นอนคือวาร์ปหายไปอันนี้ผมว่าไม่แปลกใจแต่ตรงหน้าผากเนี่ยก็คือว่าหายวาร์ปไปนะครับ แล้วก็ มีการสักอักขระก็ ใช้ชีวิตตามปกติก็ห้ามทานอะไร ห้ามพูดยังไงห้ามว่าอะไรห้ามทำอะไรบ้างก็ ก็คือเป็นข้อห้ามของเขาตามสำนักต่างๆนะครับแต่ว่าทางของสำนักเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามเรื่องการทานฟักแฟงแตงอะไรพวกนี้เขาไม่ได้ห้ามมาม่าก็ทานได้ปกติตามปกตินะครับ แล้วก็เพียงข้อห้ามไม่กี่ข้อที่คุณจะต้องทำให้ได้คือห้ามด่าพ่อล่อแม่ หยาบคายหรือ ใส่ร้ายป้ายสีคนนินทาคนห้ามเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ถมน้ำลายลงธรณีเท่านั้นเองข้อห้ามสำนักนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยง่ายมากๆนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆแต่ มันมีแต่ว่านะครับสิ่งที่ตามมาก่อนที่จะไปสักเนี่ย เราจะต้องพิจารณาตัวเองหนึ่งแล้วนะสองเราจะต้องนึกถึงผลกระทบที่ตามมาสามก็เรื่องของการมีลูกในท้อง <laughs> แล้วก็ไปสักครับผม มันเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละเรามาฟังกันต่อเลยครับ บทลงโทษแรก ของการ สัก คือ เมื่อเวลาวันเวลามันผ่านไปเนิ่นนานลูกก็โตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันผมก็คลอดออกมา แล้วมันก็ดูปกติดีไม่มีอะไรมีวันหนึ่งหม่าม้าก็ เดินทาง แล้วก็ รู้สึกว่าจะไอแล้วก็มีเสมหะ ก็รู้สึกว่า มันไม่มีถุงไม่มีอะไรที่จะต้องมาลองอะไรเลย จำเป็นมากที่จะต้องอ่าคายเสมหะ ลงธรณีตอนนั้น ด้วยความที่ลืมคำคำเขาเรียกว่าข้อห้ามนะครับก็เลยถมน้ำลายลงพื้นแต่ว่าไม่ได้ว่าทุยลงไปเลยอย่างนี้นะอ่ามามาผมก็จะขอพระแม่ธรณีว่าอ่าขอลูกถมน้ำลายนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างเงี้ยนะครับแต่มันเป็นข้อห้ามไงคุณ แกก็ก้มลงที่พื้นธรณีแบบเคารพนะแล้วก็ถุยน้ำลายลงไป ซึ่งมันเป็นเสมหะต้องต้องคายจริงๆ ก็คายน้ำลายลงไป แล้วก็ขึ้นรถก็นั่งรถไปตามปกติไม่สนใจอะไร จนวันหนึ่งเริ่มมาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมฟัน อ่ามันแตก ฟันมันแตกเองครับมันบิ่นเองมันแตกเองโดยที่ไม่ได้ไปกัดอะไรมีมีความความแข็งหรือว่าความเหนียวหรือว่าเป็นคนทานเปรี้ยวก็ไม่ใช่เป็นคนทานเค็มมากก็ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้ทานเปรี้ยวจนถึงโอ้โหต้องทานรสเปรี้ยวอ่ะแล้วฟันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเกิดอ่ะถ้าถ้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณไปกัดอะไรแข็งๆหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นคนทานเปรี้ยวทานเค็มมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าการทานทานเปรี้ยวมันจะมีกรดทำให้ฟันเราอ่ะจะเหมือน คนที่แก่ก่อนวัยประมาณนี้แล้วฟันมันจะสึกกร่อนได้เร็ว คนที่ทานเปรี้ยวทุกคนก็ผมขอเตือนทางวิทยาศาสตร์ว่าลดลดเบาได้เบาเค็มเบาได้เบานะครับอันนี้พูดไว้เลยนะครับส่วนหวานนี่ก็คือฟันผุอยู่แล้วนะฮะส่วนทานเปรี้ยวเนี่ยจะทำให้คุณฟันผุได้เร็วเพราะว่า อ่าฟันอ่ะชั้นฟันอ่ะมันจะบางเพราะว่ามันโดนกัดไปด้วย กรดนะครับ ทีนี้หม่าม้าไม่ได้ทานเปรี้ยว ทานเค็มปกติน้อยมากนะครับแล้วก็อ่ หลังจากที่ ถมน้ำลายแล้วก็เริ่มสังเกตแต่ยังยังไม่แน่ใจไงตอนนั้นคือเพิ่งครั้งแรกยังไม่แน่ใจว่าฟันเกิดร้าวแตกได้ยังไงนะครับ ก็เริ่ม มาสังเกตในครั้งที่สองที่สามครับว่า ไปต่างจังหวัดอีกแล้วแล้วก็มันไม่มีถุงไม่มีคือมันเป็นเหตุฉุกเฉินน่ะนะครับ ก็ไปถุยถุยน้ำลายเนี่ยถมน้ำลายที่ที่พื้นอีกแล้วแต่ว่าก็ก็ขออนุญาตนะก็ขออนุญาตแล้วก็ไม่ใช่ว่าไปถุยเกะกะนะครับก็คือข้างๆต้นไม้หรืออะไรที่แบบว่าสุภาพอะครับ ก็ขออนุญาตแล้วก็ยกมือไหว้นะครับแล้วก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ถุยลงพระแม่ธรณีอีกแล้ว เหตุมันก็เกิดขึ้นอีกก็คือฟันแตกร้าวอีกแล้วครับผมและเกิดเหตุที่สามครับ เหตุที่สามที่ตามมาก็คือไปเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือว่าห้องน้ำที่บ้านใครสักคนหนึ่งเนี่ยครับ แล้วหม่าม้าบอกว่าสมัยก่อนเนี้ยมันเป็นโถที่จะต้องลาดแบบในปั๊มน้ำมันอะ ทุกบ้านนะครับตอนนั้นยังไม่มีชักโครกกันทุกบ้าน จะมีแต่บ้านคนที่มีเงินมีฐานะที่จะมีชักโครก แล้วก็จะส่วนใหญ่จะเป็นอ่าที่ลาดนะครับทีนี้ว่า มันก็จะไม่มีอ่างล้างหน้าไงอืมในยุคนั้นก็จะไม่มีอ่างล้างหน้าก็จะอ่าหม่าม้าบอกว่ามันก็จะมีเป็นเป็นโอ่งบ้าง หรือว่าเขาจะกั้นเป็นปูนบ้างแล้วก็มีน้ำในนั้น แล้วก็จะมี มีชักโครกเอ้ยไม่ใช่ชักโครกสิเขาเรียกว่าส้วมซึมอะครับ แล้วก็มีขันแบบในในปั๊มเลยอะแบบนั้นอะที่ผมอะงงว่า เขาเอาขันไว้ทำอะไร <laughs> ทีนี้ผมก็ ฟังว่าเออแล้วมันยังไงล่ะครับหม่าม้าก็บอกว่า ม้าก็ ไม่ไม่ไม่ได้ ถุยลงไปที่พื้นห้องน้ำเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่สะอาดบ้านเขา หรือสถานที่นั้นก็เลยถุยลงไปในในที่ส้วมซึมนะครับส้วมส้วมลาดอ่ะ ก็ถุยลงไปแล้วก็ลาด ครั้งนี้แหละเห็นชัดเจนมากเลยฟันข้างหน้านี่คือแตกเลยครับฟันข้างหน้าคือแตกแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ รู้ได้เลยว่าไอ้สองครั้งแรกอ่ะคือถุยลงพระแม่ธรณีก็นึกขึ้นมาได้เลยในครั้งที่สามว่า ไม่ควร ข้อห้ามและทำไปแล้วนะครับแล้วก็เกิดฟันแตกนะครับ แล้วก็ มามีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคำพูดนะครับก็คือว่า อ่าเนื่องจากว่าหม่าม้าเนี่ยจะไม่ด่าไม่แช่งไม่พูดหยาบคาย สิ่งที่ตอนที่ไปสักเนี่ยผมอยู่ในท้องเนี่ย สิ่งที่ลูกจะได้รับก็คือว่าวาจา สิทธิ์ นะครับ หมายความว่า หากว่าถ้า อ่าผมแช่งหรือด่าใคร ประการนั้นจะเกิดขึ้นจริงโดยที่ว่าผมอะได้รับ โดยโดยไม่ใช่ว่าได้รับสาริกาลิ้นทองนะแต่ผมจะได้รับเหมือน คาถาที่เขาลงเอาไว้นะครับ อ่าเป็นการคุ้มครองเราด้วยนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขา ครอบอ่าเขาไม่ได้เรียกครอบครูไม่ได้เรียกครอบขันไม่ได้เรียก ว่าเป็นการ ร่างทรงหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าอักขระของครูบาอาจารย์ที่เขาลงเอาไว้เป็นอักขระโบราณนะครับการสักเนี่ยมีมาเป็นพันๆปีนะครับถ้าคุณไปศึกษานะอันนี้ผมก็ให้คุณไปศึกษาเองโดยวิจารณญาณของผู้ที่จะไปสักนะ แล้วก็ ลูกหรือหรือคนที่สักเนี่ย จะมีวาจาสิทธิ์พูดคำไหนเป็นคำนั้นหมายความว่าถ้าผมบอกว่า คุณเจริญรุ่งเรือง มีความสุขนู่นนี่นั่นสาธุคุณจะได้สิ่งนั้นแต่ถ้าผมบอกบอกแช่งตืดตืดตืด รับรองได้เลยว่า ไม่ว่าตัวคุณหรือผู้ใดก็แล้วแต่ จะได้สิ่งนั้น ไม่ช้าก็เร็วแต่ส่วนใหญ่จะประมาณสักสามวันเจ็ดวันนะครับก็จะเห็นผลแล้วว่า ว่า <laughs> มันจะมีเรื่องแปลกๆนะอ่าผมก็เลยจะไม่ ว่าไม่ด่า ถ้ามันไม่จำเป็นอ่า ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะครับก็จะไม่ว่าไม่ว่าใครอะไรไม่ด่าไม่แช่งใครเช่นกันนะครับเพราะว่าโดนเลี้ยงดูมาแบบนั้นเช่นกัน แต่โดยเลี้ยงดูมาโดยที่ว่าพ่อแม่เราเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วว่าไม่ให้ลูกพูดจาหยาบคายอยู่แล้วไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องสักนะอืม เอ่อเรามาแยกจำแนกประเด็นกันนิดหนึ่งคือ เรื่องการมี Sixth Sense นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการสักตรงนี้นะอันนี้ต้องแยกก่อนไอ้เรื่อง Sixth Sense เนี่ยมันเป็นของเดิมที่ติดตัวเรามาแต่ส่วนเรื่องของการสักตรงนี้มันเป็นเรื่องของ ของแถมที่ผมอยู่ในท้อง แล้ว ได้มาเราจะมี ของเดิมติดตัวมาเนี่ยซึ่งว่า ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของวาจาสิทธิ์อยู่แล้ว ว่าพูดคำไหนแล้วคนนั้นได้แบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่แต่ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้ผมอวยพรเขาเนี่ย มันครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือเขาต้องเป็นคนดีด้วย เปิดพฤติดีทำดีขยันด้วยนะครับไม่ใช่หมายความว่าผมอวยพรให้คนนี้แบบร่ำรวยแต่ว่าเขาทำชั่วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขาอ่ะมันก็เหมือนกับ ทำบุญไปก็ เท่านั้นประมาณนี้อวยพรไปก็เท่านั้นมันต้องอยู่ที่คนคนนั้นเขาประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะครับแล้วก็แต่แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่เริ่มมี เขาเรียกว่าการทดลอง แต่ผมไม่ได้ทดลองนะเป็นเพื่อนผมทดลองเขาเรียกว่าลองของ ทดลองคือขโมยของผมนะครับ สมัยนั้นเนี่ย ถ้าใครใช้ อ่าปากกา ยางลบดินสออะไรยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่น ยี่ห้อนั้นจะเป็นเด็กที่แบบโอ้ว้าวเลยทันทีก็เลยจะมีเด็กในกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยจะจับจ้องข้าวของเราเป็นพิเศษนะครับทีนี้ผมมีข้าวของพวกนี้ นะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห เราจะต้อง มีดีเขาก็เลยมาขโมยไปแล้วก็มาขโมยอ่า อ่าเครื่องเล่น เครื่องเล่นของเราในเครื่องเล่นฟังเพลงของเราไป นะครับผมไม่พูดชื่อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการโฆษณาให้เขาไงอืมทีนี้ก็เลยอ่าเราก็เลยลั่นวาจาไปโดยที่เราไม่รู้ว่าไอ้วาจาสิทธิ์เนี่ยมันคืออะไรเราก็เลยบอกว่า ใครเอาของเราไปเนี่ยคือให้เอามาคืนเรานะอืม แต่ว่าไม่มีคนเอามาคืนผมไงเพราะว่าเขากลัวครูจะตีแล้วหนึ่งกลัวว่าเพื่อนจะประณามแล้วสองกลัวว่าอ่า จะเสียของที่ขโมยเราไปแล้วสาม ก็เขาก็ค้นห้องกัน ไม่รู้มันเอาไปซ่อนที่ไหนนะครับก็หาไม่เจอ ผมก็มานั่งคิด อืมมันคงไม่ได้คืนผมก็เลยไปยืนหน้าห้อง ตอนที่คุณครูเขาไม่อยู่ แล้วคุณครูเขาก็เลยบอกว่า อ่ามีอะไรก็แบบประมาณว่าอย่างนี้ครูครูตอนนี้ครูเขาบอกว่าให้ผมไปยืนหน้าห้องแล้วก็พูดกับเพื่อนทางห้องเนี่ยที่ขโมยของผมเนี่ยไม่รู้ว่าใครขโมยไปในจังหวะนั้นน่ะ คุณครูเขาก็กำลังจะเดินออกจากห้องไปผมก็เลยพูดขึ้นมาว่า หากว่าใครขโมยของผม คิดร้ายกับผม ขอให้คนคนนั้นน่ะปากเน่าภายในสามวัน เจ็ดวันนับจากวันนี้เป็นต้นไป เท่านั้นแหละครับ เรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นทันที